แน่นอน ด้านล่างคือฮุกภาษาไทยที่ทั้งทรงพลังน่าติดตามเต็มไปด้วยความลึกลับ และกระตุ้นให้ผู้ชมดูจนจบพร้อม call to action อย่างเป็นธรรมชาติที่เชื่อมกับจุดเริ่มต้นของความลึกลับในเรื่อง ฮุก เปิดคลิป คุณเคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังปราสาทหินเก่าแก่ในไทย อาจมีวิญญาณของกษัตริย์โบราณที่ยังคงเฝ้ารอคนคน หนึ่ง และถ้าผมบอกคุณว่า ชัยวรมันที่ 2 ไม่ได้เป็นแค่ชื่อในตำราเรียน แต่คือความลับที่ถูกฝังมานานนับพันปี พร้อมกับคำสาปที่ยังมีลมหายใจ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่นิยายไม่ใช่เพียงตำนาน แต่มันเริ่มต้นจากสมุดบันทึกลับ ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งค้นพบและเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และเมื่อประตูโบราณบานนั้นเปิดออก เขาไม่ได้เดินเข้าไปคนเดียว เครื่องหมายอัศเจรีสีดำตัวหนา ถ้าคุณอยากรู้ว่า ความรักอันเป็นนิรันดร์จะพาไปสู่การปลดปล่อยหรือความพินาศ และถ้าอยากรู้ว่าเขาเลือกอะไรตอนจบ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมดูเรื่องนี้ให้จบแล้วคุณจะไม่มองประวัติศาสตร์แบบเดิมอีกต่อไป และถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับอิงวัฒนธรรมไทยแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่า คุณอยากให้เราพาไปค้นหาอดีตของใครในตอนต่อไป ถ้าคุณต้องการฉากเสียงหรือคำแนะนำสำหรับภาพมูดในฮุกนี้ก็แจ้งมาได้เลยครับ พระเจ้าชัยวันที่สองคือใคร เสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้เก่าๆดังแผ่วเบาในยามค่ำคืน ภายในวัดโบราณกลางป่าลึกของจังหวัดสุรินทร์ เด็กชายคนหนึ่งนั่งพับเพียบอยู่หน้าพระพุทธรูปศักดิ์ เขาถามเสียงเบาว่า ท่านตาพระเจ้าชัยวันที่สองคือใครกันแน่ครับ ชายชราผู้เป็นพระภิกษุเฒ่าลืมตาขึ้นช้าๆ แววตาของเขาลึกและเต็มไปด้วยความลับ บางคนบอกว่าเป็นนักรบ บางคนบอกว่าเป็นเทพเจ้าที่กลับชาติมาเกิด เขาหยุดพูดชั่วขณะก่อนจะมองออกไปยังป่ามืด แต่ความจริงนั้นไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะมันถูกฝังอยู่ใต้หินผาและสายเลือด เด็กชายก้มหน้าลง ลมเย็นพัดผ่านบรรยากาศชวนขนลุก เสียงสวดมนต์เก่ากระซิบผ่านลมราวกับมีใครพูดจากอดีต พระภิกษุยกมือขึ้นแตะหัวเด็กเบาๆ ถ้าอยากรู้ต้องกล้าพอจะเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้ามอง รุ่งเช้าเด็กชายตามพระภิกษุไปยังศาลาไม้หลังเก่า ที่หน้าศาลามีรูปสลักหินของนักรบสวมมงกุฎ พระภิกษุชี้ไปที่รูปสลักนั้น เขาเคยยืนอยู่ตรงนี้พระเจ้าชัยวันที่สอง เขาไม่ใช่เพียงผู้สร้างนครวัด เสียงของพระเริ่มสั่นเล็กน้อย แต่เขาคือผู้ที่ทำสัญญากับเทพเพื่อแลกกับพลังที่มนุษย์ไม่มีวันเข้าใจ เด็กชายยืนนิ่งเหงื่อไหลซึมทั้งที่อากาศเย็น พระภิกษุยื่นกล่องไม้เล็กๆ ให้ ในนี้คือแผนที่เส้นทางที่เขาเคยเดินแต่มีคำเตือน เมื่อเปิดออกแล้วชะตาชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงเปิดกล่องดังขึ้น ข้างในคือแผ่นผ้าบางๆที่วาดด้วยหมึกดำลายเส้นเหมือนเขียนด้วยเลือด ไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งตรงวันขึ้น15ค่ำเดือน10ในคืนนั้นดวงจันทร์จะส่องตรงสู่ห้องแห่งคำสาป แสงตะวันเริ่มส่องผ่านใบไม้ เด็กชายเงยหน้ามองพระภิกษุ แล้วผมจะเจออะไรที่นั่นครับ พระภิกษุหลับตาอีกครั้ง อาจเป็นคำตอบหรืออาจเป็นสิ่งที่ไม่มีใครควรรู้ คืนนั้นเด็กชายหนีออกจากวัดเดินตามเส้นทางในแผนที่ ผ่านหมู่บ้านร้างผ่านเสียงกระซิบที่ไร้ที่มา จนมาถึงปราสาทหินพนมรุ้งท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวง ที่นั่นเขาเห็นประตูหินเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงลมหายใจดังออกมาจากภายใน กลิ่นธูปเก่าและเหงื่อใครนักรบลอยปะปนในอากาศ เขาก้าวเข้าไปทีละก้าวทีละก้าว เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นในหัว เราคือชัยวรมันเจ้าเปิดประตูที่ไม่ควรถูกเปิด เขาพยายามหันหลังกลับแต่ขากลับแข็งราวกับหิน ห้องลับใต้ปราสาทเต็มไปด้วยภาพวาดเล่าเรื่องราว มีภาพของนักรบที่มีใบหน้าเหมือนเขาเหมือนกันทุกอย่าง และตรงกลางห้องมีแท่นหินที่มีดาบเสียบอยู่ เลือดยังคงหยดจากปลายดาบลงบนพื้นแม้จะผ่านมาพันปีแล้วก็ตาม เด็กชายค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แท่นหิน เสียงหัวใจเต้นแรงกว่าที่เคย เขายื่นมือออกไปแตะดาบทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องโบราณดังกึกก้องไปทั่วห้อง แสงสีแดงพุ่งออกจากดาบ ลำแสงทะลุขึ้นสู่เพดานหิน ทุกผนังในห้องเริ่มสั่นไหว ภาพวาดบนกำแพงค่อยๆเคลื่อนไหวได้เอง ภาพของสงครามเลือดและคำสาปเริ่มไหลราวกับมีชีวิต เลือดของผู้สืบสายศักดิ์จะปลุกข้าให้ตื่น เสียงของพระเจ้าชัยวันดังก้องจากทั่วทิศ เด็กชายตกใจถอยหลังแต่เท้ายังไม่อาจขยับ ภาพในหัวของเขาไหลวนรวดเร็ว ภาพของเขาเองยืนอยู่บนลานศึกถือดาบเปื้อนเลือด เสียงทหารกัมพูชาร้องสดุดีชื่อของเขา ชัยวรมัน ทันใดนั้นเงาร่างสูงใหญ่ในชุดนักรบก้าวออกมาจากกำแพง เงาร่างนั้นไม่มีใบหน้าแต่กลับมีเงาลางๆที่สะท้อนหน้าของเด็กชาย เขารู้ทันทีว่าเขาเคยเป็นใครในอดีตชาติ และตอนนี้การกลับมาของจิตวิญญาณนักรบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้าต้องเลือกระหว่างเป็นผู้สืบสันติวงศ์หรือเป็นนักโทษของคำสาป เสียงนั้นไม่ใช่แค่ดังก้องในห้องแต่มันสะเทือนอยู่ในกระดูก เด็กชายยืนนิ่งดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง เขากำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตธรรมดาทั่วไป เสียงจากพื้นดินใต้แท่นหินเริ่มแตกออก เปลวเพลิงสีฟ้าค่อยๆพวยพุ่งขึ้นมา และในเปลวนั้นเขาเห็นคนอีกหลายคน นักบวชทหารราชินีทุกคนจ้องมาที่เขาด้วยแววตาว่างเปล่า พวกเขาทั้งหมดรอเจ้ามานานนับพันปี เสียงกระซิบจากเงาร่างนั้นดังอีกครั้ง และคืนนี้สายเลือดจะต้องตัดสินชะตาแผ่นดิน เขาหันกลับไปมองประตูที่เปิดไว้ แต่มันปิดลงอย่างช้าๆด้วยเสียงโครมสถานใจ ไม่มีทางออกอีกต่อไป เสียงกลองโบราณเริ่มดังขึ้นจากใต้พื้นปราสาท เสียงที่ไม่มีใครควรได้ยินในยุคนี้ แต่เด็กชายทรุดเข่าลงตรงหน้าดาบ และในมือของเขาดาบนั้นค่อยๆลอยขึ้นมาเอง แสงของมันสว่างจนแสบตา และแล้วเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินก่อนทุกอย่างมืดลงคือ จงตื่นเถิดพระเจ้าชัยวันที่สอง ความมืดปกคลุมทุกอย่างรอบตัว เด็กชายอาจจะเรียกเขาว่าชัยวรมันลืมตาขึ้นช้าๆ เขาไม่ได้อยู่ในปราสาทอีกต่อไป แต่ยืนอยู่กลางสนามรบโบราณ พื้นดินเต็มไปด้วยเลือด ท้องฟ้าถูกบดบังด้วยควันไฟ เสียงม้าเสียงดาบเสียงตะโกนของทหารกระหึ่มราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เขามองไปที่มือของตนเอง ดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือ หนักแต่เหมือนคุ้นเคย กลิ่นเหล็กกลิ่นคาวเลือดทำให้บางอย่างในใจเขาตื่นขึ้น องค์ราชา พวกเขามาแล้ว เสียงของแม่ทัพคนหนึ่งตะโกนพร้อมชี้ไปยังขอบฟ้า ขบวนทัพของศัตรูนับพันกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ธงประจำราชวงศ์โบราณที่เขาเคยปกป้องกำลังถูกลมพัดแรง แต่เขายังนิ่งดวงตาจ้องไปยังข้าศึกเหมือนรู้จักทุกการเคลื่อนไหว ทันใดนั้นเสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์ดังก้อง ทุกคนหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ เขาหันไปทางพระปรางขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน ด้านบนมีร่างของพระภิกษุยืนสงบนิ่งถือบางสิ่งอยู่ในมือผ้าผืนเก่าที่วาดด้วยหมึกเลือด นี่คือทางเลือกสุดท้ายชัยวรมัน เสียงพระภิกษุดังมาเหมือนลอยล่องกลางอากาศ จะเลือกแก้คำสาปหรือจะปล่อยให้มันเกิดซ้ำอีกครั้ง เขากำดาบแน่นขึ้น ความทรงจำทั้งหมดในชีวิตปัจจุบันและอดีตหลอมรวมกัน เสียงของเด็กชายในตัวเขายังดังก้องเสียงที่ยังไม่แน่ใจไม่พร้อม แต่เสียงของนักรบในเขาชัดเจนเข้มแข็งและพร้อมทำทุกอย่างเพื่ออาณาจักร สนามรบเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ศัตรูเคลื่อนใกล้เข้ามา เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว แผ่นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน และลมหายใจของเขาไม่ใช่ของมนุษย์ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เงาร่างของอดีตกษัตริย์หลายพระองค์ปรากฏขึ้นด้านหลังเขา พวกเขายืนเรียงกันเฝ้าดูผู้สืบสายเลือดรายสุดท้าย เสียงของพวกเขาดังก้องในใจเขาเป็นหนึ่งเดียว เรารอเจ้ามานานพอแล้วชัยวรมัน มือของเขาชูดาบขึ้นฟ้า สายฟ้าผ่าลงมากระแทกปลายดาบ แสงสว่างสาดไปทั่วสนามรบ เสียงคำรามของเทพเจ้าดังกึกก้องจากบนฟ้า และในชั่วขณะนั้นเอง ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีทอง ราวกับจิตวิญญาณของอดีตกษัตริย์ทั้งหมดได้รวมกันอยู่ในร่างของเขาแล้ว แสงสีทองจากดวงตาเขาสะท้อนออกไปยังท้องฟ้าที่มืดมน พลังบางอย่างตื่นขึ้นจากส่วนลึกใต้พื้นดิน เหมือนกับว่าแผ่นดินอีสานทั้งผืนกำลังหายใจ ลมหมุนเริ่มโหมกระหน่ำ ธงศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิขมรโบราณโบกสะบัดราวกับเวลาถอยหลัง ทหารของศัตรูเริ่มหยุดชะงัก บางคนคุกเข่าลงด้วยความหวาดกลัวโดยไม่รู้สาเหตุ เสียงกลองรบโบราณดังขึ้นเองจากใต้พื้นปราสาทพนมรุ้ง ตีซ้ำจังหวะเดิมอย่างต่อเนื่อง ตุ้มตุ้มตุ้ม เหมือนเป็นการเรียกวิญญาณนักรบโบราณให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ชัยวรมันยกดาบขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการต่อสู้ แต่เป็นการเรียกบางสิ่งที่ลึกกว่าความตาย สายฟ้าสีดำฟาดลงข้างเขา เปลวเพลิงสีทองลุกขึ้นจากพื้น และเงาร่างนักรบโบราณหลายร้อยนายค่อยๆเดินขึ้นมาจากเปลวนั้น พวกเขาสวมเกราะหินผิวหนังแตกร้าวแต่ดวงตาสว่างจ้า จงลุกขึ้นบุตรแห่งแผ่นดิน ชัยวรมันกล่าวด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของตน แต่เป็นเสียงของเหล่ากษัตริย์ผู้เคยปกครองดินแดนนี้ นักรบเงาเหล่านั้นยืนเป็นแถวขนาบข้างเขา แต่ละคนก้มศีรษะพร้อมรับคำสั่ง เสียงสวดมนต์เก่าแก่เริ่มดังก้องในท้องฟ้า บทสวดที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนนับพันปี และในชั่ววินาทีนั้นเอง บางสิ่งก็บังเกิดขึ้นที่ท้องฟ้า เส้นแสงสีแดงค่อยๆฉีกผ่านกลุ่มเมฆ แสงนั้นพุ่งตรงไปยังยอดพระปราง และเกิดรอยแยกล่องหนกลางฟ้า เสียงกระซิบของเหล่าเทพและเสียงร้องไห้ของวิญญาณโบราณดังผสานกัน ชัยวรมันยืนอยู่กลางปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เขาไม่ใช่แค่เด็กชายจากหมู่บ้าน แต่กลายเป็นสะพานระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตของแผ่นดินนี้ และทันใดนั้น เงาร่างของใครบางคนก็ปรากฏตรงปลายสนามรบ เป็นหญิงสาวในชุดไหมโบราณ ใบหน้าของเธอคล้ายใครบางคนที่เขาเคยพบในความฝัน แต่เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นมือออกมา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและคำถาม คำถามที่เขาก็ยังไม่มีคำตอบให้ ชัยวรมันยืนนิ่ง เสียงทุกอย่างเงียบลงราวกับโลกหยุดหมุน ลมหายใจของเขาช้าลง แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกวินาที หญิงสาวตรงหน้าใบหน้าเธอนั้น มันสะท้อนความเจ็บปวดความรอคอย และบางสิ่งที่ค้างคาอยู่ในเงามืดของอดีตกาล เขาก้าวเท้าเข้าไปใกล้เธอ เธอยังคงยื่นมือออกมา ริมฝีปากขยับช้าๆแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด เพียงคำเดียวที่เขาอ่านออกจากปากเธอ รมิลา หัวใจของเขาสะเทือนทันที ภาพความทรงจำพุ่งผ่านสายตา หญิงสาวคนนี้ เธอเคยยืนอยู่ข้างเขาในอดีตชาติ เธอเคยเป็นมเหสี ผู้ที่เขาเคยสาบานจะปกป้องจนลมหายใจสุดท้าย แต่เขากลับทำให้เธอสูญเสียทุกสิ่ง คำสาปที่เขาแลกมาด้วยอำนาจ พรากเธอไปอย่างไร้ทางย้อนกลับ ข้ารอเจ้านานมากและชัยวรมัน เสียงของเธอปรากฏในหัวของเขาเหมือนเสียงลมหายใจ แต่คำถามของข้ายังไม่ได้รับคำตอบ เขานิ่งน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว นักรบเงาทั้งหมดด้านหลังเขาคุกเข่าลงพร้อมกัน แม้แต่ท้องฟ้ายังเงียบเพื่อฟังคำตอบ เจ้าจะเลือกล้างคำสาป หรือจะปล่อยให้มันวนซ้ำเป็นพันปีอีกครั้ง มือของเธอยังยื่นอยู่ตรงหน้า แต่แสงจากรอยแยกบนท้องฟ้าเริ่มสั่นไหว เวลาของการตัดสินใจใกล้จะสิ้นสุด ชัยวรมันหันกลับไปมองดาบในมือ ปลายดาบเปล่งแสงสีทองจางๆราวกับกำลังรอคำตอบเช่นกัน เขาหลับตา เสียงระฆังโบราณดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเสียงสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงระฆังครั้งสุดท้ายนั้นดังกังวาน ทุกสรรพสิ่งเงียบสงัด แม้แต่ลมในหุบเขาก็หยุดพัด ชัยวรมันลืมตาขึ้นช้าๆ ในแววตานั้นไม่มีความลังเลอีกต่อไป เขาก้าวเข้าไปหาเธอ ยื่นมือข้างหนึ่งออกไปแตะปลายนิ้วของรมิลา ทันทีที่ผิวสัมผัสกัน แสงสีทองระเบิดออกจากกลางฝ่ามือ พลังงานไหลเวียนเหมือนแม่น้ำที่ไหลย้อนกลับสู่ต้นน้ำ แสงนั้นห่อหุ้มทั้งสองไว้ ภาพรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ สนามรบหายไปกลายเป็นบัลลังก์หิน กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้กลิ่นผงเครื่องหอมโบราณลอยมาแต่จมูก เสียงเพลงพิณเสียงสังเสียงรำไทยโบราณเริ่มดังก้อง เขากำลังยืนอยู่ในห้องพระราชวัง ร่างของเขาไม่ใช่เด็กชายอีกต่อไป แต่เป็นองค์กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และรมิลาสวมชุดราชินีอย่างงดงามยิ่งนัก ผู้เฒ่าในชุดขาวก้าวเข้ามา น้อมหัวลงพร้อมกล่าว พิธีเริ่มแล้วพยัคฆ์ข้าองค์ราชา ชัยวรมันหันไปมองรมิลา เธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่น้ำตานั้นไม่ใช่เพราะความสุข มันเต็มไปด้วยความกลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกในใจ หากพิธีนี้เริ่มขึ้นเราจะไม่มีวันได้พบกันอีก เธอกระซิบเบาๆ เพราะการล้างคำสาปต้องแลกด้วยสิ่งที่เรารักที่สุด เขานิ่ง ใจของเขาหนักยิ่งกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือ ผู้เฒ่าเอ่ยอีกครั้ง เลือดขององค์ราชาจะปลดคำสาปทั้งปวง แต่ต้องสละสิ่งที่ผูกวิญญาณไว้กับอดีต สายลมพัดแรงเข้ามาในห้องพิธี ผ้าม่านสะบัดลายอักษรของโบราณเริ่มเรืองแสงบนพื้นหิน ชัยวรมันเดินไปยืนกลางวงยัน รมิลายืนอยู่นอกวง เขามองเธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะยกดาบขึ้นแนบอก และกล่าวเสียงแน่น หากการล้างคำสาป คือการปลดปล่อยเธอจากโชคชะตาที่ข้าผูกไว้ ข้ายอม ทันใดนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ก็สั่นไหว แสงทองเปลี่ยนเป็นแสงสีแดงเลือด ยันบนพื้นเริ่มหมุนเร็วขึ้น และร่างของเขาค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นรมิลารีบวิ่งเข้ามาหา น้ำตาเธอไหลไม่หยุด อย่าอย่าไป แต่เสียงของเขาดังออกมาเบาๆไม่ใช่จากปากแต่จากหัวใจ เธอจะเป็นอิสระและข้าจะเป็นตำนาน และทุกอย่างก็ถูกกลืนไปในแสงสว่างที่แสบตา เงาของทั้งสองค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงสุดท้าย เสียงของลมหายใจในห้องว่างเปล่า กับคำกระซิบที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ พระเจ้าชัยวันที่สองไม่เคยจากไปไหนเลย ท่ามกลางความว่างเปล่าที่เงียบงัน ในห้องศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดเหลืออยู่ ลมหายใจสุดท้ายของตำนานยังล่องลอยในอากาศ และเสียงกระซิบโบราณยังคงสะท้อนอยู่ในผนังหิน เบาลึกและเย็นเยือก กาลเวลาผ่านไปไม่รู้กี่ศตวรรษ ปราสาทหินที่เคยยิ่งใหญ่กลายเป็นซาก ถูกปกคลุมด้วยตะไคร่มอสและเถาวัลย์ แต่ในคืนหนึ่งขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องตรงผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ เสียงระฆังลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้ง นักโบราณคดีหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมายังพนมรุ้ง เขาคือนักศึกษาไทยที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ หลงไหลในประวัติศาสตร์เขมรโบราณ และพยายามไขปริศนาของกษัตริย์องค์หนึ่งที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเป็นใคร ชัยวรมันที่สอง เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหยิบสมุดบันทึกเก่าขึ้นมา บันทึกที่ตกทอดจากตาของเขา พระภิกษุเฒ่าจากวัดในจังหวัดสุรินทร์ ในหน้าหนึ่งของสมุดมีคำเขียนว่า เมื่อดวงจันทร์ส่องถึงปรางกลางแห่งพนมรุ้ง สายเลือดจะตื่น และตำนานจะหายใจอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ลำแสงจันทร์สาดลงบนพื้น สะท้อนให้เห็นรอยยันลางๆบนหิน ที่ไม่มีใครเคยสังเกตเห็นมาก่อน มือของเขาเริ่มสั่น และในอกหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เหมือนมีบางอย่างในสายเลือดตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาก้าวเข้าไปยืนกลางลานหิน แสงจันทร์ส่องตรงมาบนศีรษะ และทันใดนั้นเอง ผนังหินข้างหนึ่งก็เริ่มเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง กลิ่นธูปเก่ากลิ่นเลือดแห้งและเสียงกระซิบของคนตาย ลอยออกมาจากห้องลับที่เพิ่งเปิดเผย เขาไม่รู้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่เรื่องราวใด แต่หัวใจของเขารู้ดีว่า นี่ไม่ใช่การค้นพบทางประวัติศาสตร์ แต่มันคือการกลับมาอีกครั้งของสิ่งที่โลกเคยพยายามลืม เขาหยุดยืนอยู่หน้าประตูหินที่เพิ่งเปิดออก ด้านในมืดสนิทแต่กลับมีแรงบางอย่างดึงดูด เหมือนเสียงจากในเลือดของเขากำลังเรียกร้อง มือของเขายื่นออกไปแตะขอบประตู เย็นเยียบและสั่นสะท้านราวกับหินนั้นยังหายใจ เขาก้าวเข้าไปช้าๆทุกย่างก้าวเสียงสะท้อนของฝ่าเท้าดังลึกลงไปใต้พื้น เพดานภายในห้องเต็มไปด้วยลายสลักขอมโบราณ ภาพของกษัตริย์นักบวชและสงคราม แต่มีภาพหนึ่งที่เขาหยุดมอง เป็นภาพชายหนุ่มถือดาบมีดวงตาสีทอง ยืนข้างหญิงสาวในชุดไทยโบราณ และตรงใต้ภาพคือชื่อที่เขาอ่านได้ชัดเจน ชัยวรมันและรมิลา หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด เพราะใบหน้าของชายในภาพคือใบหน้าของเขาเอง ไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีจินตนาการ มันคือเขา นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาพูดกับตัวเองด้วยเสียงสั่น แต่วินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากเบื้องลึกของห้อง เสียงฝีเท้าช้าหนักแน่น ดังเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าว เขาหันขวับไปมองในเงามืด ในมือยังถือไฟฉายแต่แสงนั้นกลับไม่ส่องไปถึงอะไรเลย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความมืด เสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจและเศร้าในคราเดียวกัน ในที่สุดเจ้าก็กลับมา เขาเบิกตากว้าง หัวใจหยุดเต้นในเสี้ยววินาที เพราะเขารู้ทันทีว่าเสียงนั้นเป็นของใคร ไม่ใช่เสียงของคนในยุคนี้ แต่เป็นเสียงที่อยู่ในความฝันของเขามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แสงจันทร์จากช่องเพดานสูงค่อยๆส่องตรงลงมาที่กลางห้อง เงาร่างสูงในชุดนักรบโบราณค่อยๆปรากฏขึ้น ยืนอยู่ตรงแท่นศิลากลางห้อง ในมือนั้นถือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องแสงสีทองอ่อนๆ และดวงตาคู่นั้น คือดวงตาที่เขาเคยเห็นในกระจกเงาฝัน ในสงคราม และในเลือด ดวงตาของพระเจ้าชัยวันที่สอง ผู้ที่ไม่เคยจากไปไหนเลย ชายหนุ่มยืนนิ่งราวกับร่างถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น หัวใจเขาเต้นช้าลงแต่ลึกหนักและมั่นคง เหมือนเสียงกลองศึกในอดีตกำลังสะท้อนกลับมาอีกครั้ง พระเจ้าชัยวันที่สองค่อยๆก้าวลงจากแท่นศิลา ทุกก้าวที่เหยียบพื้นหินเงาสีทองใต้เท้าเคลื่อนไหวตาม เขาไม่ได้เดินมาเพียงลำพัง เบื้องหลังของพระองค์ ปรากฏเงาร่างของอดีตนักรบราชินีนักบวชและผู้คนมากมาย ที่ไม่มีใบหน้าแต่มีดวงตาเปล่งแสงแห่งวิญญาณ เสียงของพระองค์ดังอีกครั้ง การเวียนว่ายไม่เคยจบ เพราะผู้ที่ถูกเลือกไม่เคยยอมรับตนเอง ชายหนุ่มพยายามเปล่งเสียง แต่ลำคอของเขาแห้งผากข้าคือใครกันแน่ ชัยวรมันหยุดยืนตรงหน้าเขา พระหัตถ์ยกดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นช้าๆ ปลายดาบชี้ไปที่หน้าอกของชายหนุ่ม และในวินาทีนั้นภาพจากอดีตผุดขึ้นรอบตัว เสียงร้องไห้กลางวัง เสียงกรีดร้องของรมิลา เปลวไฟเผาทำลายนครศักดิ์สิทธิ์ เสียงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่วิ่งหนีตายจากคำสาป และสุดท้ายเสียงของตนเอง ถ้าเจ้าไม่เลือกข้าจะเลือกให้ เขาเห็นตนเองในอดีต ยืนบนยอดปราสาทสวมชุดกษัตริย์เต็มยศ แต่ในตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ความรักที่กลายเป็นบาปความภักดีที่กลายเป็นพันธนาการ เสียงของชัยวรมันดังอีกครั้ง เจ้าคือข้าและข้าคือเจ้า แต่ในวันนี้เจ้าต้องเป็นผู้เลือก แสงสีทองจากดาบส่องเข้าที่อกของชายหนุ่ม ปลุกจิตวิญญาณที่ถูกหลับไหล เขาเห็นเลือดของบับชน เห็นเส้นทางของราชา เห็นหญิงสาวผู้เฝ้ารอ เห็นสงครามที่ไม่ควรเกิดและสันติภาพที่ยังไม่เคยถูกแตะต้อง ถ้าเจ้ากล้าพอ ชัยวรมันลดดาบลง จงเดินต่อไปยังแท่นสุดท้าย และทำในสิ่งที่ข้าไม่เคยทำได้สำเร็จ แล้วพื้นหินด้านหน้าก็แยกออก บันไดหินโบราณค่อยๆเลื่อนลงสู่ความมืดเบื้องล่าง กลิ่นธูปและเถ้ากระดูกลอยขึ้นมาปะทะจมูก พร้อมเสียงกระซิบที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังยิ่งนัก เสียงที่ดังจากใต้ดินนั้น ไม่ใช่เพียงเสียงของอดีต แต่มันคือเสียงของคำพิพากษา ที่รอเขาอยู่ด้านล่าง ชายหนุ่มยืนอยู่หน้าบันไดหินที่ทอดยาวลงไปในความมืด ใจของเขาเต้นช้าลงแต่หนักแน่นขึ้นทุกขณะ เหมือนทุกลมหายใจกำลังพาเขาใกล้ความจริง ใกล้สิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้ แต่สายเลือดในกายกลับผลักดันให้ก้าวไป เขาหันกลับไปมอง ชัยวรมันยังคงยืนอยู่ที่เดิม พระพักตร์สงบนิ่งแต่ในตาเต็มไปด้วยคำเตือน จงจำไว้ พระองค์กล่าว สิ่งที่อยู่ด้านล่างนั้นไม่ใช่เพียงอดีตของเจ้า แต่มันคืออดีตของแผ่นดินนี้ที่ไม่ยอมตาย ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก ก่อนจะก้าวเท้าลงบันไดหินทีละขั้น เสียงฝีเท้าดังสะท้อนก้องลึกลงเรื่อยๆ อุณหภูมิลดลงทีละน้อย แสงจากพื้นดินเบื้องบนค่อยๆ เลือนลาง ในที่สุดเขาก็มาถึงห้องใต้ดิน ตรงกลางมีแท่นหินทรงกลม และด้านบนแท่นนั้นมีวัตถุสีดำสนิท เป็นลูกแก้วลึกลับที่หมุนช้าๆด้วยตัวมันเอง ภายในลูกแก้วมีเงาร่างเลือนลางของใครบางคน หญิงสาว รมิลา เขาพึมพำ แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามเบาๆดังขึ้นจากเงามืด และประตูด้านหลังค่อยๆปิดลงเอง เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ทัน ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เพดานเริ่มสั่น เสียงกระซิบโบราณดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง เจ้ามาช้าไปแล้ว ลูกแก้วดำเริ่มเปล่งแสง จากสีดำกลายเป็นแดงฉาน เงาร่างในนั้นเริ่มเคลื่อนไหว และเสียงกรีดร้องของรมิลา ดังทะลุหัวใจเขาในชั่วพริบตาเดียว ภาพในอดีตผุดขึ้นรอบห้อง ภาพของการสังเวย ภาพของเลือดไหลลงสู่พื้น ภาพของราชินีที่ถูกผนึกด้วยเวทมนต์แห่งความรัก และคำสาปที่ยังไม่สิ้นสุด เขาทรุดลงคุกเข่าหน้าแท่นหิน มือสั่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้าข้าจะจบมันด้วยตัวเอง แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องหลัง เสียงของผู้หญิง ชัดเจนอบอุ่นและเศร้าสร้อย เจ้าจะกล้าไหมที่จะยอมลืมทุกอย่าง แม้แต่รักของเราเพื่อจบคำสาปนี้ เขาหันกลับไปช้าๆ เงาร่างของรมิลายืนอยู่ในแสงจันทร์ที่ลอดลงมาจากรอยแยกบนเพดาน ใบหน้าเธอยังงดงาม แต่ในตานั้นเปี่ยมด้วยความทุกข์ที่แบกมานานนับพันปี เผลินเสียงเงียบงันชั่วอึดใจ ก่อนที่น้ำตาหนึ่งหยดจะไหลลงจากแก้มของเขา แล้วเขาก็ยื่นมือออกไปหาเธอ ข้ายอม ทันทีที่คำว่า ข้ายอม หลุดจากปาก สายลมแรงประหลาดก็พัดวนทั่วห้องใต้ดิน ลูกแก้วดำกลางแท่นสั่นสะเทือน แสงสีแดงกลายเป็นแสงทองจ้า ราวกับสวรรค์และนรกกำลังเบียดบังกันตรงจุดนั้น รมิลายื่นมือออกมา ปลายนิ้วของเธอแตะมือเขาเบาๆ ในวินาทีนั้นความทรงจำของทั้งสองพรั่งพรูออกมา ชีวิตในอดีตช่วงเวลาบนบัลลังก์ เสียงหัวเราะริมสะดอกบัว รอยจูบบนหน้าผากใต้แสงตะวันสุดท้ายก่อนคำสาปเริ่มขึ้น แต่แล้วแสงสีทองก็เริ่มกัดกินร่างของรมิลา ช้าช้า เหมือนเธอกำลังละลายกลายเป็นผงแสง เธอยิ้มทั้งที่น้ำตาไหล คำสาปนี้ผูกไว้ด้วยความรัก และเมื่อเจ้ายอมสละความรัก พันธะนั้นก็ถูกปลด ไม่ เขากระซิบเสียงสั่นไหว มือของเขากำแน่นยิ่งขึ้น เจ้าจะต้องอยู่เราจะแก้คำสาปด้วยกัน รมิลาส่ายหน้าเบาๆ ข้าถูกสร้างขึ้นจากคำสาป เพื่อเตือนเจ้า เพื่อให้เจ้ารู้จักการปล่อยวาง ร่างของเธอกลายเป็นแสงเล็กๆล่องลอยไปรอบตัว เสียงกระซิบสุดท้ายจากเธอลอยผ่านหูเขา เจ้าจำเป็นต้องมีชีวิตเพื่อบอกเล่าเรื่องของเรา และทุกอย่างก็ระเบิดด้วยแสงสีทองสว่างเจิดจ้า เสียงร้องของวิญญาณพันปีดังสะท้อนผ่านห้องใต้ดิน และในเสี้ยววินาทีถัดมาทุกอย่างก็เงียบงัน ชายหนุ่มลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขานั่งอยู่กลางลานหินหน้าปราสาทพนมรุ้ง ไม่มีประตูห้องลับ ไม่มีลูกแก้ว ไม่มีเสียงกลอง ไม่มีเงาร่างของชัยวรมัน แต่บนฝ่ามือของเขา มีแสงสีทองอบอุ่นเรืองรอง และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ที่เสาหินข้างหนึ่ง มีอักษรขอมปรากฏขึ้นใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เขาเลือกรักเพื่อปล่อยให้มันเป็นอิสระ และในลมหายใจเงียบๆของค่ำคืนนั้น เสียงกระซิบหนึ่งเบาเหมือนสายลม กลับดังอยู่ข้างหูเขาอีกครั้ง ขอบใจที่ยอมจำแม้ข้าจะหายไป แสงแดดยามเช้าค่อยๆทอผ่านกลุ่มเมฆ กระทบกับยอดปราสาทพนมรุ้งจนส่องแสงอ่อนละมุน ลานหินที่เคยปกคลุมด้วยเงาแห่งอดีต บัดนี้เปี่ยมไปด้วยความสงบ ชายหนุ่มยืนอยู่เบื้องหน้าเสาศิลา มองอักษรขอมที่ปรากฏขึ้นราวปาฏิหาริย์ เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาหยิบสมุดบันทึกของตาขึ้นมาอีกครั้ง เขียนบันทึกหน้าสุดท้ายด้วยมือที่มั่นคง ชัยวรมันที่ 2ไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ในประวัติศาสตร์ แต่คือชายผู้แบกรับความผิดและคำสาปไว้บนบ่า จนกว่าจะมีผู้กล้าพอที่จะปลดปล่อยมันด้วยหัวใจ เสียงนกเริ่มร้อง สายลมอุ่นๆพัดผ่านใบไม้ เขาหันหลังกลับเดินลงจากลานปราสาท โดยไม่เหลียวกลับไปอีก ทุกย่างก้าวของเขา เบา แต่มั่นคง เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่แค่นักโบราณคดีไม่ใช่แค่หลานของพระเฒ่า แต่คือผู้รับรู้และผู้ที่ยอมวางอดีตไว้ตรงจุดที่มันควรอยู่ เมื่อเขาก้าวถึงบันไดขั้นสุดท้าย แสงแดดตกกระทบเงาร่างของเขาบนพื้น เงานั้นไม่ใช่เงาของชายคนเดียว แต่มีกลิ่นไอของเงาอีกคนหนึ่งยืนข้างเขาเงียบๆไม่จำเป็นต้องมองเห็น เขายิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆข้าจำได้เสมอ แล้วเขาก็เดินต่อไป ปล่อยให้เรื่องราวของรักและคำสาป กลับคืนสู่ความเงียบของกาลเวลา เหมือนสายลมที่พัดผ่านและจากไปอย่างงดงาม